Cross Country ที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและแตกต่างไม่เหมือนใคร เข้ากับลุคไฮโซสุดๆ กับคันนี้เลย Mini Cooper D Countryman High ปี 2015 นั่นเองค่ะ สำหรับ Countryman คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าขับสนุกขับมัน แล้วเขาก็ยังให้ความประหยัดอีกด้วย เพราะว่าเขามาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล และยังเป็นเจ้าของมือเดียวอีกด้วย เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้ากันก่อนเลย เริ่มจากไฟหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ เป็นไฟหน้าไฟกลม2ดวงนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดูลุคไฮโซสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลอยขนาด 18 ถัดกันมาตรงโครเมียมตรงนี้นะคะ ในเวลาที่เปิดไฟเลี้ยว ไฟตรงนี้ก็จะกระพริบมาด้วยนะคะ ดูเก๋ไก๋มากๆค่ะ และตรงขอบประตูกับตรงมือจับนะคะ ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงินเช่นกัน ตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรง crossover นะคะ แล้วก็มาด้วยสีเทาดำนะคะ ซึ่งเป็นสีที่แบบ ทำให้ตัวรถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ และสีของเขาเนียนกริบริ้วรอยคือน้อยมากๆค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่ายังคงความหรูหราไฮโซสปอร์ตนะคะ ด้านบนจะมีสปอยเลอร์มาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านบนสปอยเลอร์นี้เลยนะคะ ในส่วนไฟท้ายของเขาครอบด้วยโครเมียมสีเงิน แล้วก็ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด ด้านล่างสุดเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ เดี๋ยวลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยนะคะ นี่นะคะเรา ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆค่ะ และด้านหลังนะคะ คือมีพื้นที่ในการวางสัมภาระเยอะมาก หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้สบายๆเลย และเราสามารถพับเบาะแถวที่2นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเจ๊มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้าของเจ้า Countryman คันนี้แล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าดูโดดเด่นและก็แตกต่างไม่เหมือนกับคันอื่นๆเลยนะคะ อย่างในส่วนการดีไซน์ก็จะมาด้วยโทนสีดำทั้งคัน แล้วก็ในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นทรงสปอร์ตด้วย อย่างในส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมีความโค้งมน รูปแบบการดีไซน์นะคะ เขาจะออกแบบมาให้เป็นทรงกลมๆนะคะ อย่างในส่วนของช่องแอร์นะคะ ที่มีมาให้ แล้วก็ในส่วนคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมาในภายใต้คอนเซปต์ของมินิเขานะคะที่จะมีการออกแบบหน้าจอเรือนไมล์ให้อยู่ตรงคอนโซลกลางนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถดูค่ารถต่างๆ ฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ถัดกันมาในส่วนของปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์และปุ่มปรับแรงลมค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ แล้วก็มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ มีปุ่มคำสั่งเสียงมาให้นะคะ มี Cruise Control มาให้แล้วก็ Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์ พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังกันเลยว่าจะสวยงามน่าใช้เหมือนด้านหน้าไหมค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ก็ดูสวยงามไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลยนะคะ แล้วเห็นเป็นรถกระทัดรัดแบบนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่เขาก็ออกแบบมาให้ดูกว้างขวางนะคะ อย่างในส่วน legroom กับ headroom ของเจี๊ยบก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ และทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลังก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ นั่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยด้วย และทุกอย่างนะคะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆค่ะ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันจริง ๆ ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ ทั้งขับสนุกทั้งประหยัดขับไปไหนก็ต้องมีแต่คนมองเจี๊ยบขอแนะนำ Mini Cooper Countryman คันนี้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริง ๆ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย